มาจากคำชะโนด
โอ
คำชะโนดแม่ย่าเฮานี่แหละว่า
้ ครับ
เชี่ยวหมากจั่วจั่วจั่วเชี่ยวหมากมานี่อ่อนงวด
กรารนมัสการปู่
เจริญพรใช่ใช่
ครับผม
อากาศก็ร้อน
ปู่ เพิ่นอัน ศาลานี่เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดต่อบ่ปู่คือจังไดเพิ่น
ต่ออยู่
คือมันงบ
สงกรานต์
มัน
สงกรานต์
มันงบส่ำนี้บ่
พักก็ได้ว่าสงกรานต์
โอ้
แปดแปดหมื่นเนี่ย อุปกรณ์ของ
เอ่อแต่โค้งนี่แปดหมื่น
อืม
อืม
เขาขาแรง
ครับผม
เปิดซ่องได้สามซ่องที่สามสุดท้ายมัวได้ แปดหมื่น
เอา
มันก็มีแต่แสนขึ้น
ศาลาเด้อครับเด้อ
แสน
เอฟ ซี ครับของปู่จ่อยเพิ่นนะครับเนาะ อ่าสร้างยกโค้งได้แต่ว่าบ่มีสังกะสี
หมดงบ
รอ Amazing รองบครับเพื่อว่าหมดงบว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ อ่าทาง
ทั้งหมด เอฟซี
สังกะสีนะครับเด้อ เอฟ ซี ผมก็ติดต่อทีมงานอยากร่วมบุญร่วมกุศลอยากเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของการ
นิด
สร้างบุญนะครับเนาะ
อืม นิดหน่อยก็ยังดีทำไรก็ดี
ครับผม ผู้ละนิดละหน่อยรวบรวมกันได้ก็ดีแล้วเสร็จไปครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม มาฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับว่าปู่เพิ่นฝันจังได
งามนี่ สูงกว่าหลวงปู่เฮาเนี่ย
ครับผมสูงกว่าหน่อย
สูงกว่าแล้วสูงกว่าสองอันสองขันสองขัน
ครับ อืม
งามเลยพูดได้ว่าโอ้เฮ็ดถึก
ครับ
มันมีแบบแผนเนี่ย ขันมุ่งแล้วมันสิเป็นเบิ่งมัน
ครับคันมุงแล้วก็สิงามมุงแล้วก็สิมี อ่าแอมอีกแอมแล้วก็สิได้ปูกระเบื้องอีกเนาะปูเนาะ
อืม แม่น นั่นน่ะ ฝันเห็นแม่ลูก แม่ลูกเอาปลามาให้
โอ้ปูฝันบ่ปู
อืม
ฝันเห็นผู้ใดก็ปู
อืม แม่กับลูก
แม่กับลูก
อืม
อืม
อืม นางนั่นก็
เพิ่นมาแต่ไสล่ะปู
พูดมาจากคำชะโนด
โอ
คำชะโนดแม่ย่าเฮานี่แหละว่า
้ ครับ
เชี่ยวหมากจั่วจั่วจั่ว
อืม
เชี่ยวหมากมา ปลากันเชี่ยวหมากจั่วจั่วมาน่ะ
ครับ
แม่เนี่ยก็ผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
ลูกก็น้ำซีละ
อืม
เอาปลามาให้ปลามาถวายก็เลยรับเอา
อืม
อืม ก็แล้วบอกว่าเอ้า มาเลยก็เลยกราบ กราบเอากราบหาเสียพ้นเนาะ
เออ
ผู้ลูกสาวคน
อืม
ผู้แม่ให้กราบแค่สามเสีย
เออ
อืมกราบสามเสียลูก กราบหาเสียได้เอากราบหาเสีย
อืม
ลูกผู้นั้นก็สิประมาณ สี่สิบเจ็ดปีเนี่ยละ
อืม
สี่สิบเจ็ดปีผู้แม่ก็สิ เก้าสิบพุ่นละ
อืมครับผม
เก้าสิบห้าผู้แม่เก้าสิบห้าปีเด้
เออ
แม่เก้าสิบห้าปี
อืม
เพื่อเรียกมันขึ้นมาก็จะมาตัวนี้ที่ในใจ
อืม
ฝามันนับเจ็ด นับเจ็ดนับแปดเนาะมัน
ครับผม
มันมาสี่ เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
อืม
อืม
เก้าห้าเป็นเทียม
ฮะ
เก้าห้าเป็นเทียมขึ้นแต้ม
เก้าห้า
อ่าเก้าห้าเก้าห้าไว้อันนี้ละ ไปใต้กันนะ
อืม
ขึ้นแต้มลงแต้มนะ เนี่ย
โอ้สองตัวนี้เก้าห้า
แม่
อืม เพิ่น มานำกันแม่ลูกสองคนว่าติ
แม่ผู้นึงว่าจะกราบบอกกราบหานะแม่น่ะ
เออ
ผู้แม่ให้กราบหาเที่ยลูกสาวกันเนี่ยจะกราบ คือกราบเก้าเที่ยงสินะผู้แม่
อืม อืม กราบพระนี่ประกาศคนละอย่างว่าติ
ลูกสี่ เออกราบคนละอย่างลูกสี่เจ็ดปี
อืมครับผม
แม่ก็เก้าเก้าสิบห้านะ
ครับ
เก้าสิบห้านี่ก็สิบห้ามันสิบอกบัญชาเช่าซะ เก้าสิบห้าเนาะ
อืม
เก้าสิบห้านะ เอาปัญหาเช่าอยู่เนี่ยเนาะ
เออ ปัญหาเท่าตัวใดล่ะปู่
เก้าสิบห้าแล้วเก้าสิบ
เก้าสิบห้า
เก้าหนึ่งห้าแล้ว
เก้าหนึ่งห้า
ขันปัญหาเช่าวะ
โอ้ครับผมเก้าสิบห้าเนี่ย
เออ
อืม
เก้าสิบห้าคือ เก้าหนึ่ง
ครับ
เออเก้าสี่หนึ่งสี่แล้ว
อืมสั้นปัญหาเจ้าเป็นสิเป็นจังสั้นวะติ
อืมอืมหาเช่าเนี่ย
เก้าสิบห้าสี่เจ็ดเก้า ครับ
เอาเลขล่างหมดนะเด้อ เลขล่างนะ
ล่างหมดปู
แปดเก้า ห้าห้า ห้าห้าแปดเก้า
แปดเก้า
ห้าห้า
ห้าห้า
แค่นั้น
อืม อันนี้เป็นล่างนะปูเนาะ
แม่
อันนี้เก้าสิบห้า
เออ
แต่ว่าตัวเน้นนี่สี่เจ็ดเก้าบ่ปู
แม่ แม่ที่ก็ อ๋อ
ตัวนี้บ่ปู
อ่า
เอ่อเน้นล่างนี่แปดเก้า
แม่ แปดเก้าก็แปดแล้ว
ปัญหาเจ้าเด้อ เอฟ ซี ครับผม
ปัญหาเช่าตัว
เก้าสิบห้านี่มันเป็นเก้าหนึ่งห้าได้ครับ เอฟ ซี ครับ
เก้าสิบห้ามันบอกว่า
อืมครับเลขล่างนี่ แปดเก้าตัวเดียว
อืม เม็ดเดียวเลย
กลับไว้เห็นปูก้อนแปดเก้าเนี่ย
ก็เปลี่ยนเลย
มันเคยเป็นจังซี่
เออพ่อสอจะคว้างเดียวดิ
ครับผม อืม
เอาก็เอาแปดหกโอ้
เอาหัวลงเลยปู
อ๋อ
มันเคยเป็นหลายเทื่อเด้บ่เอาลง ตัวนี้ อืม อันนี้คือปัญหาเศร้าสองตัวนี้คือเก้าสิบห้านะปูนะ
แม่นเก้าสิบห้า
อืมสามตัวนี้คือสี่เจ็ดเก้าเก้าสิบห้าคือเป็นเก้าหนึ่งห้าได้ครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่าปัญหาชาว
เป็นปัญหาเช่าของปูเด้อครับ เอฟ ซี ครับ ฝันเท่านั้นบ่ปู
เนี่ยเพราะว่าฝันว่านี่แหละ ผู้หญิงนี่สี่สิบเจ็ดปี
อืม
แม่เก้าสิบห้า
โอ้
เอาป่ามาให้นะป่ามีเจ็ดนั่นนะ
ครับ ครับ
ป่าขึ้นจากน้ำแล้วพวกหมายมันก็ต้องขึ้นจากน้ำมา
อืม ครับ
เอาป่ามา
อืม
เก้าสิบห้า
อืม
ปัญหาช่องมันจะออกเก่าขึ้นมา
ครับผม ครับมันเป็นปัญหาเจ้าให้เวทีปู
อ่า
เก้าหนึ่งห้า เก้าสิบห้าเนี่ยก็ เลขสองตัวเฮ็ดเป็นสามตัวได้ก็คือเก้าหนึ่งห้านะครับ เก้าสิบห้านะครับนะ
อืมอืมงาน
เฮ็ดเป็นสามตัวได้ก็คือเก้าหนึ่งห้าตัดเอาอยู่หันครับอยู่ซี่ครับอาจจะมาตัวเก่าก็ได้ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งหัวขึ้นหัวลงกับ
อืม
เจ็ดกับเก้าเจ็ดก็คล้ายๆหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เลยเป็นหนึ่งเก้าก็ได้ครับยูซี่ครับกลับไปกลับมาเด้อครับยูซี่ครับ ตามปู่จ่อยผู้ใดมีโชคหมาน ผู้ใดมีโชคนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมมารวมบุญสร้างศาลากับปู่ครับ เป็นส่วนหนึ่งของการ สร้างศาลานะครับเนาะหรือบริษัทผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ ก็ติดต่อทีมงานเข้ามานะครับเด้อ สิได้พามาร่วมสร้างบุญกุศลเพราะว่าศาลาทั้งนี้เฮ็ดมา โดนแล้วครับอยู่เสียครับผมบ่แล้วจักเทื่อเพราะเป็นหยังว่าที่ติด ช่วงโควิด
จ้ะ
สิบเก้า เข้ามาล่ะครับ
แมน
ก็เลยได้ ยุติลงไปนะครับสต็อปไปก่อน ขาดงบช่วงโควิดบัดนี้เฮาก็เริ่มสร้างใหม่ครับอยู่ซี่ครับผมถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเด้ บุญเท่านั้นครับอยู่ซี่ครับผมเฮาสิได้สร้างลบบุญกุศลนำกัน ปู่เพิ่นก็ฝันบ่หลายครับ ฟังความฝันกติเอานำเด้อครับเด้อ
เก้าสิบห้า
ครับ
ฝันว่าคนอยู่นั่น
อืม
อายุสี่สิบเจ็ดปี
อืม
บอกว่ากราบ กราบสามแม่นบ่
อืม
มันขึ้นไปกราบเก้านะ
โอ
อืม้นั่นนะเอาหัวลง
บอกว่าให้กราบสามเที่ยวเพิ่นปดกราบเก้าที่
มันก็เอาหัวลงนะ
ครับผม
เอาลงหัวน้ำหัวเลยนะ
อืมครับ
นั่นละ หมาย
อืม
ห้าสิบเก้า
อืม ก็เลยมี
เก้าสิบห้า
ก็เลยมีเก้าสิบห้าพร้อม
อืม
ครับ
เขาเล่นวิ่งบ่
พิจารณาเบิ่งเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
เขาเล่นวิ่งบ่
จักแล้วปู
เอาวิ่งวิ่งหานะ
วิ่งหาบ่ปู
วิ่งหา
อืม วิ่งห้าเม็ดเดียว
ล่าง เม็ดเดียว ล่างบนละ
อ่าผู้ใด มักวิ่งมักแลนนะครับเด้อพี่ครับผม
เม็ดเดียว
เม็ดเดียววิ่งห้าครับ
ปู่จ่อยอ่าปู่จ่อยกกค้อ โอ้เขาจับกันหลายเนาะ
ครับผมเอา
จับอัน อัน
นี่นะครับปู อ่ะ เอฟ ซี ครับผมอ่าแคปหน้าจอไว้ครับเนาะ ปู่จ่อยกกค้อครับ เอฟ ซี ผมสี่เจ็ดเก้าเม็ดเดียว อ่าโตเก้าสิบห้าหันนะครับเนาะอืมเก้าหนึ่งห้าเป็นเก้าสิบห้าได้ครับ เอฟ ซี ครับผม นะครับ
ปัญหาชาว
เอ่อปัญหาเศร้าของปูนะครับเด้อ แล้วก็วิ่งห้าบนล่างครับ เอฟ ซี ครับผมส่วนเลขล่างมีสองตัวแปดเก้ากับห้าห้าครับ อ่าแปดเก้ามีแปดหกพร้อม หาหานี่ขั้นไปกลับเอากับมีสองหานำได้ครับ เอฟ ซี ครับผม เอา แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับ หากมีโชคหมานนะครับเนาะหากโชคลาภไปมีนะครับเนาะ ได้นำปูแล้วก็อย่าลืมครับ มาร่วมสร้างศาลาพร้อมกันครับ เอฟ ซี ครับผม ร่วมบุญไปพร้อมๆกันครับ โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ งวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับ